สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นนะคะอ่ามื้อนี้ก็สิให้เบิ่งวิธีจำศีลหอยนะคะอ่าจำศีลหอยปีนี้ก็จำด้วยดินนะคะจำด้วยดินจำศีลด้วยดินนะคะ จะถนัดด้วยดินมากกว่านะคะจำศีลบาดนี้มันก็สิมีสองแบบนะคะก็จำศีลด้วยผ้าแห้งก็ได้นะคะ เอาวางบนผ้าแห้งแล้วเขาก็สิคายน้ำออกแล้วหอยก็สิปิดฝาแล้วก็หลับนะคะก็พร้อมส่งนะคะ อันนี้ก็สิเป็นการจำศีลดินแบบแบบดินนะคะ อันนี้แบบดินคันแบบดินเราก็สิวางดินในกะละมังแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาหอยลงไปคลุกกับดินนะคะ อันนี้เราก็จำศีลไว้อันหนึ่งถึงสองมื้อนะคะหนึ่งถึงสองมื้ออันนี้วิธีจำศีลดินนะคะ เอาดินใส่กะละมังไว้แบบนี้นะคะ หรือใส่ภาชนะอันใดก็ได้นะคะ ใส่ภาชนะวางไว้แล้วก็เอาดินใส่นะคะ เอาดินใส่แล้วก็เอาบักหอยไปวางนะคะ เอาบักหอยไปวางให้เขาคลุกดินนะคะให้เขาคลุกดิน อันนี้ก็จำศีลดินนะคะจำศีลดิน พร้อมสิส่งมื้อนี้นะคะ พร้อมสิส่งมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นออเดอร์อ่าวันเกิดนะคะออเดอร์โปรโมชั่นวันเกิดของมื้อหนึ่งนะคะมื้อนี้ก็สิหลายจักหน่อยนะคะจะสิหลายจักหน่อยจำศีลไว้ทั้งเบิดนะคะบักหอยก็เบิดไปสองบ่อพู้นแหล้วค่ะ <laughs> โปรโมชั่นหน้าใหญ่คักเนาะค่ะ <laughs> โปรโมชั่นคักแน่นะคะ ผู้ใดก็ เอฟ นะคะ ผู้ใดก็ เอฟ ก็ขอบพระคุณลูกค้าหลายๆนะคะ ก็คืออ่าให้ลูกค้าเอาไปทดลองเลี้ยงกันเบิ่งนะคะ มือใหม่มือเก่าก็ทดลองเลี้ยงกันเบิ่งนะคะมื้อนี้ก็กำลังสิแพ็กนะคะกำลังสิแพ็กบักหอยค่ะ ก็เลยอยากให้เบิ่งวิธีจำศีลหอยด้วยดินนะคะก็สิเฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือเอาดินมาวางใส่ภาชนะ แล้วก็เอาหอยไปวางแค่นั้นนะคะก็ทิ้งไว้วางไว้นะคะมื้อหนึ่งถึงสองมื้อนะคะเราก็เบิ่งว่าหอยเขาปิดฝาเขาหลับจั่งซี้นะคะบัดนี้เราก็สิแพ็กส่งนะคะ แพ็กส่งแพ็กส่งนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าหลายๆนะคะ ที่อุดหนุนอ่าน้ำหนึ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนะคะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของวันเกิดค่ะ